จูนพากิน
ที่เห็นราดน้ำขาวๆเนี้ยไม่ใช่ซุปกระดูกหมูนะ แต่ว่าเป็นน้ำซุปเต้าหู้ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังที่น้ำซุปทำมาจากน้ำเต้าหู้ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือทำมาจากถั่วเหลืองนั่นแหละ ร้านอยู่ที่บางขุนนนท์5ที่ร้านทุกอย่างดูสะอาดมากเลยนะ วันนี้มาถึงร้านก่อนที่ร้านจะเปิดอีก เจ้าของร้านก็ยิ้มแย้มตลอดเลย เอาละวันนี้สั่งเมนู basic ไปเลย เป็นเล็กน้ำเต้าหู้ต้มยำหนึ่งค่ะพี่ หมูบะช่อที่นี่คือแบบว่าเต็มปากเต็มคำแน่นอนดูจังหวะเขาตักดิส่วนเรื่องของการปรุงเนี่ยเขาก็ปรุงใหม่ทุกจานทุกชามที่ลูกค้าสั่งไปเลย แอบสังเกตว่าใช้มะนาวแท้ด้วยฉัน love สิ่งนี้มากๆ
และนอก
จากหมูบะช่อเขามีหมูสดให้ไปด้วยนะที่เห็นอยู่นี้คือถั่วเหลืองคั่วค่ะออกเสียงยากมาเลยนะ
และ
ถั่วเหลืองคั่วทางร้านเนี่ยจะใช้อันนี้แทนกับการใช้ถั่วลิสงต้มยำปกติมีถั่วลิสงไงแต่วันนี้ใช้แบบเป็นถั่วเหลืองคั่วแทนช็อตเด็ดค่ะ
คั่ว ก็ ถึง
น้ำเต้าหู้นัวนัวผสมกับเครื่องปรุงที่ใส่ไปทั้งหมดละราดลงไปเลยแค่นี้น่า
แค่
eat แล้ว แต่ว่าใส่ไข่ยางมะตูมไปอีกหนึ่งอันนี้คือแบบนิพพานได้เลย
จาน
หมูชิ้นก็ชิ้นใหญ่และหมูบะช่อก็ใหญ่กว่าหรือใครไม่ทานต้มยำสั่งแบบ original real ๆก็ได้ความหอมของถั่วเหลืองจากก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้แล้วเขามีข้าวมันไก่ให้สั่งด้วยนะจ๊ะที่จอดรถหายากนิดนึงแต่ว่าต้องไปลองค่ะ
จะมี และนอก ที่